ดุสิตโพลร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ทำโพลวันเด็กแห่งชาติ ก็มีหลายหัวข้อ เป็นต้นว่าอยากร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติแบบไหนอย่างไร ความต้องการให้จัดที่ไหนอันนี้ก็ว่าไปแล้วแต่
ค่ะ
บุคคลที่ต้องการพบเจอมากที่สุดอันดับหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มศิลปินนักร้อง ถัดมาก็พวกยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
เป็นดาราอันดับสี่เป็นนักการเมืองอันดับห้าเป็นนักกีฬาอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ที่ผมสะดุดใจ เด็กและเยาวชนต้องการของขวัญในวันเด็กมากที่สุดอันดับหนึ่ง
เงินค่ะ เงินร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสามแปด เป็นสิ่งที่เด็กอยากได้มากที่สุด
คือตรงนะ อันดับสอง
ถึงจะเป็นโทรศัพท์มือถือ iPad Notebook นะคะ ตามมาที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดสอง
อันดับสาม
ไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ ร้อยละ สิบเก้าจุด เอ่อ สิบสามจุดเก้าหก
อันดับสี่
อุปกรณ์เครื่องเขียนร้อยละ หกจุดแปด และอันดับห้า อุปกรณ์กีฬาร้อยละ หก ค่ะ
อ้าวทั้งนี้ทั้งนั้น จะเห็นเลย เป็นผลโพลที่กระตุกใจพี่เหลือเกินตูน อ่าเด็กเยาวชนต้องการของขวัญในวันเด็กมากที่สุด อันดับหนึ่งเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เงิน
เงิน